สวัสดีครับผมผมผีเสื้อแดนใต้นะครับวันนี้มาตามคำเรียกร้องเหมือนเดิมนะผมนะคนข้อกันข้ามาเยอะเหลือเกินสำหรับประวัติการชนของวัวคู่เอกนาบิลาวันที่สี่นะผมนะเป็นการชนกันระหว่างลังซาดพยักซ่องเลนะผมนะชนกับโนดแสนชัยขวัญใจถาโดนะผมนะคู่นี้ล่าสุดสิบว่าโลแล้วนะผมนะร้อยแน่นอนครับผมคู่นี้น่าติดตามมากๆครับผมเดี๋ยวไปฟังประวัติการชนของทางซ่องโตกันครับแต่ก่อนที่จะไปฟังนะฝากก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เสื้ออิดนะครับเราไปกันที่ขวัญใจถาโดกันก่อนนะผมนะตัวที่ท่านเล่นอยู่ที่หน้าจอนี้ชื่อว่าโนเส้นชัยขวัญใจถาโดนะผมนะตัวนี้ชนมาแล้วสามครั้งนะผมนะครั้งที่หนึ่งชนะดำน้อยครั้งที่สองชนะข้าวงามตะวันชายที่สนามนาบิลลาครั้งที่สามนะเพลายดอกจุ่มพิษนับที่สนามถุงโพนับแพ้ไม่แต่ชนสิบว่าโลน่าสนใจมากๆครับผมตัวนี้ชัดเจนครับผมขวัญใจถาโดตัวนี้นะชนประเภทตั้งเข้าดีนะนะไปหน้ามาลั่งเรื่อยๆไม่แคบนะผมนะมีปลายยศมีน้ำใจนับนะมียิวชูกันครับผมตัวนี้ยิวติดนับนะเหนียวนึบเหมือนกันครับผมสำหรับตัวนี้คู่นี้นับน่าติดตามมากๆนับนะเพราะว่าต่างตัวต่างเคยแพ้ลายดอกจุ่มพิษมาแล้วทั้งสองตัวเราไปกันทีทางด้านคู่ชนกันมั่งนะผมนะตัวที่ท่านเล่นอยู่ที่หน้าจอนี้ชื่อว่าลังซาดพยักซ่องเล่นับตัวนี้ชนมาแล้วเจ็ดถึงแปดหนนับเคยเสมอมองเบาแล้วก็เคยแพ้ลายดอกจุ่มพิษหลังจากแพ้ลายดอกจุ่มพิษนับหน้ามาชนะแล้วสองหนนับชนะข้าวไส้ฝนแล้วก็คลังลาสุดชนะลมม้วนที่สายข้าวนับนะชนกันห้าสิบนาทีซ่องเลเป็นรองเยอะกับผมวันนั้นไฟล่าสุดของซ่องเลตัวนี้ชนะมาดีมากๆสุดๆครับผมไปแลกคลิปได้ที่ช่องผีเสื้อครับผมสำหรับซ่องเลตัวนี้นับนะชนประเภทที่มั่วเจ็บนับเลี่ยมดีฝีมือนับขวัดเหลียวเหนียวสุดๆกับผมตัวนี้ทุบท่อขึ้นน้อยแข็งแรงนับไม่กลัวแพ้ใจมากรับรองว่าถึงใจแน่นอนครับผมตัวนี้นับอย่างที่ผมบอกนับซ่องตัวนี้เคยแพ้ลายดอกจุ่มพิษมาแล้วทั้งคู่นับน่าติดตามมากๆครับผมคู่นี้คู่นี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆชอบตัวไหนกันมั่งครับผมชอบโน้ตแสนชัยขวัญใจทาโดกดหนึ่งมาทีครับผมชอบลังซาดพยักซ่องเลกดซ่องมาทีครับผมใครอยากรู้ประวัติตัวไหนคู่ไหนเลยว่ามาได้เลยครับผมเดี๋ยวผมทำให้ครับผมฝากไว้ด้วยครับผมผีเสื้อแดนใต้สวัสดีครับ